เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
มาแล้วนะครับผมกับเจ้า Honda Accord รุ่นท็อปสุดเครื่อง สองพัน นะครับ เลขไมล์แท้ สองแสนห้าหมื่น กิโล แต่ว่ารถเนี่ยเข้าศูนย์ตลอดนะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวด้วย ราคาเนี่ยออกใหม่ป้ายแดงล้านสามเป็นมือสองวันนี้มันถูกกว่าป้ายแดงไปแล้ว หนึ่ง ล้าน เหลือเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ใครมองหารุ่นนี้สีดำวันนี้มาจัดครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นเจ้า Honda Accord นะครับผมรถปี สองพันสิบสาม เลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นรุ่น สองจุดศูนย์ อี แอล นะครับ เลขไมล์แท้ สองแสนห้าหมื่น กิโลนะครับ ไมล์เยอะแต่ว่ารถเนี่ยเข้าศูนย์ตลอดนะครับ มีบัตรครบถ้วนเลยที่สำคัญเนี่ยคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวครับ ราคานะครับผมออกใหม่ป้ายแดงล้านสามวันนี้ขายเพียง สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทครับ ซื้อสดไม่ต้องเสียแวตซื้อผ่อนเนี่ยผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ หกพัน ปลายๆครับ ด้านหน้านะครับมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light ครบถ้วนเลยนะครับ กระจังหน้าเนี่ยเป็นลายโครเมียม สอง ชั้นมีโลโก้ Honda ชัดเจนนะครับ ด้านล่างสุดเนี่ยมีไฟตัดหมอกให้ สอง จุดคันนี้สภาพสวยมากครับ คันนี้นะครับผมได้ล้อแม็กเดิมๆของ Honda นะครับผมลวดลายค่อนข้างสวยครับ ยางเป็นยางของมิชลินนะครับ สเปคยางเนี่ย สองสองห้าทับห้าสิบ อาร์ หนึ่งเจ็ด ครับ ได้ดิสเบรกสี่ล้อด้วยครับ ด้านท้ายนะครับผมเป็นไฟเบรกฮาโลเจนนะครับ โคมเนี่ยใส่กิ้งเลยนะครับ และคันนี้มาพร้อมกับฟังก์ชันกล้องถอยหลัง เซ็นเซอร์ถอย สอง จุด เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะครับ มาเลยครับผมตอบมาดูเลยครับว่าตัวภายใต้ฝาโปรงท้ายเป็นอย่างไรบ้างรับชมเลยครับ ลองส่องเลยนะครับผมช่องเก็บของด้านหลังถือว่าใหญ่มากกว้างมากใส่ของได้เยอะนะครับถาดท้าย Accord ตรงรุ่นนะครับ และต่อมานะครับเพื่อนดูเลยครับ ภายใต้อ่างด้านท้ายนะครับ เห็นไหมมีเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ให้ครบถ้วนนะครับ ที่สำคัญรถสวยไม่เคยติดแก๊สนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยครับเพื่อนๆ พามาส่องห้องโดยสารภายในนะครับผมคันนี้สภาพใหม่มากออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วนะครับผมลองส่องกันเลยนะครับเพื่อนๆเลขไมล์คันนี้นะครับผม สองแสนห้าหมื่น กิโลรับประกันไมล์แท้ครับพวงมาลัย power multi function เป็นลายไม้มี cruise control ให้ครบเลยนะครับคอนโซลตรงกลางเนี่ยเป็นหน้าจอเดิมจากโรงงานมีฟังก์ชันกล้องถอยหลังเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธทัชสกรีนได้หมดเลยครับ Air Air Auto เกียร์ออโต้นะครับและตัวเบาะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าภายในเนี่ยเป็นสีเบจสภาพสวยมากใหม่มากครับที่สำคัญนะครับผมคันนี้ได้ตัว memory เบาะสองจุดนะครับผมจากโรงงานนะครับออปชั่นหลักล้านจ่ายเงินแค่หลักแสนเองครับและตรงนี้นะครับเพื่อนๆตัวโครงสร้างเห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์คเดิมหมดจากโรงงานนะครับรถไม่มีการเฉี่ยวชนมานะครับหน้าหลังต้องเหมือนกันนะครับเพื่อนมาดูเลยนะรถทุกคันของเรารับประกันโดยคุณชาวลิตครับว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำรับประกันไมล์แท้นะครับและคันนี้สภาพเนี่ยบอกเลยว่าสวยมากเป็นรถบ้านมือเดียวครับ ห้องโดยสารภายในนะครับผมออปชั่นมาจัดเต็มครับแอร์ด้านหลังให้ตัวปรับเบาะให้ม่านหลังไฟฟ้ามีให้ครบถ้วนเลยนะครับ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ถ้าใครชอบติดต่อเข้ามาครับ โครงสร้างฝั่งด้านซ้ายนะครับผมเดิมหมดจากโรงงานเหมือนกันนะครับรถไม่มีการชนหรือว่าพลิกคว่ำมานะครับลองดูด้านหน้าต่อเลยครับเพื่อนๆประตูทั้งสี่บานเนี่ยต้องเหมือนกันนะครับรถเราทุกคันเนี่ยคัดสภาพเรียบร้อยนะครับซื้อไปไม่ต้องห่วงเลยนะครับลองดูนะครับออปชั่นภายในครับพวงมาลัย power multi function Air Auto หน้าจอทัชสกรีนม่านหลังไฟฟ้าเบาะไฟฟ้าทุกอย่างมีให้ครบเลยครับ คันนี้นะครับผมได้เครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี รถสวยไม่เคยติดแก๊สนะครับโครงสร้างไปดูเลยครับเพื่อนๆนั้นน็อตยึดฝาโปรนะครับสวยๆเดิมจากโรงงานนะครับซอกด้านในแก้มด้านขวาซุ้มหัวโช้คเดิมหมดจากโรงงานนะครับคานหน้าเลขซีเห็นไหมครับรถไม่มีการชนหรือว่าซ่อมแซมมานะครับไปด้านซ้ายต่อเลยครับซุ้มหัวโช้คแก้มด้านซ้ายซอกด้านในเดิมหมดจากโรงงานจริงๆฝาโปรงครับแผ่นกรองความร้อนสติ๊กเกอร์มอกบาร์โค้ดอย่างอยู่ครบหมดใครมองหา Honda Accord ตัวท็อปเครื่อง สองพัน คันนี้รีบมาจัดเลย สรุปนะครับผมกับเจ้า Honda Accord คันนี้นะครับผมรถปี สองพันสิบสาม นะครับเป็นรุ่น สองจุดศูนย์ อี แอล เลขไมล์แท้ สองแสนห้าหมื่น กิโลรถบ้านมือเดียวเข้าศูนย์ตลอดครับราคาเนี่ยออกใหม่ป้ายแดงล้านสามแพงมากวันนี้เป็นมือสองถูกกว่าป้ายแดงไปแล้วหนึ่งล้านบาทเหลือเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทซื้อสดไม่เสียแวตซื้อผ่อนเนี่ยผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนไปแค่ประมาณ หกพัน ปลายๆเองครับที่สำคัญคันนี้ผ่อนได้นานแปดสี่งวดถ้าใครชอบสนใจติดต่อเข้ามาครับ